โทรศัพท์ โทรศัพท์อะ โทรศัพท์ โทรศัพท์มา มีคนโทรมา ตอนเนี้ย ฉันไม่ไปไหนหรอก
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สุย
ฉันจะไม่ปล่อยให้นายไปไหนอีกแล้ว นายจงใจหลบหนีฉันอีกแล้ว
โทษทีนะ ฉันไม่รู้จักนายอ่ะ ถ้าเรื่องง่ายๆแค่นี้นายยังทำไม่ได้แล้วก็นายยังจะบอกว่ารักฉันอีกเหรอ หรือว่าเป็นเพราะนาย ตกหลุมรักเขากันแน่ในขณะที่ฉันหายไปเป็นปีอะ
นั่นไม่ใช่เรื่องจริงนะ หัวใจของฉันส่วนหนึ่งมันเป็นของนายไปแล้ว ฉันจะไม่ถอยหลังไปหาใคร
นายก็พิสูจน์ให้ฉันเห็นสิเลิกยุ่งกับส่งเฉินเหย่ได้แล้ว
ทำไมนายไม่ให้ฉันฟังก่อนหน้านี้
ทำไมเธอไม่ให้ฉันฟังก่อนหน้านี้อะ
บางทีนายอาจจะรับมันไม่ได้นะเพราะฉันจะเป็นคนหนึ่งที่เดินออกไป นั่นเป็นเหตุผลที่นายไม่ยอมปล่อยให้ฉันไป
เออ
ป่ายู
ฮะ
พอได้แล้วนะ
เย่เย่ นายอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
คุณส่ง ความรักที่บริสุทธิ์อะมันไม่สามารถต่อรองอะไรได้หรอกนะ นายต้องการให้ฉันทบทวนข้อตกลงของเราได้ไหม
ข้อตกลงอะไรเหรอ
ซูหยี ความสัมพันธ์ของเราอะเปรียบเหมือนกับกรงขังป่านะนายกับฉันกำลังอยู่ในนั้นนายไม่สามารถหลบหนีมันได้ ถ้านายอยากดูแลฉันจริงๆแล้วก็พิสูจน์ให้ฉันเห็นสิ
เย่เย่ ระหว่างนายสองคนมีอะไรกันหรือเปล่า มีข้อตกลงอะไรกันเหรอ ไปอยู่ เขาหายไปอีกแล้ว โดยไม่บอกอะไรเลย เช่นเดียวกับปีที่ผ่านมา